มันคือตัวหยังมันคือตัวหยัง
กินนะแซ่บเลยค่ะ
ตะขาบน้ำบ่เนาะเอิ้นตะขาบน้ำกันเมืองไทยเจ้ามันบ่ได้ครบบ่
คอยตาย
ยิกให้มันตายก่อนเอาจับเบิ่ง จับได้เนาะ
โอ้ไข่
ไข่หินก็มีบ่
ต่อเลย
เอาอย่างน้องใจ
ต่อโอ
เบิ่งดูแบมือ
บนละห่มหอยได้บนนี้ได้
โอ้ หอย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 
พักนี่เลยเอามือมาแล้วนะ
พักยัง
หลังใจท่าน
ปิดมาดู ยำได้บ่ ส้มบ่ สบายดี สบายดีท่านผู้ชม ปุ่นสาวๆเต็มรถเลย
สบายดีโอ้ยสบายดี
สบายดี
อ้าวพากันไปใส่ก่อนมื้อนี้ เอาสิพากันไปใส่
ไปสอน
สอนอยู่บ้านน้องใจ
<laughs> ไปหาน้องใจเลยท่านผู้ชมสิพากันไปซ่อน ไปกินข้าวปลามื้อนี้ออกทริป เนาะออกทริปมา ที่บ้านน้องใจพุ่นน่ะเอาสาวๆทางนี้ไปเอาจะไปซ่อน EP แรกเนาะ ไปเบิ่งการสอนปูสอนปลาของสาวๆบาสุเพิ่นสิเก่งส่ำใดเนาะ มีน้องมอมมีน้องคันน้องทวนเนาะท่านผู้ชมเนาะไปสมทบกับน้องใจอยู่พุ่นละ
น้องใจน้อง
ไปมื้อนี้ออกแต่เช้าได้มื้อนี้เดินทางตั้งแต่ 7-8 โมง ออกมาแต่พุ่น8 โมงฮอดบ้านน้องใจ9 โมง สบายดีคนสวย เอา อารมณ์บ่ค่อยดีน้องใจช่วงนี้ ตั้งแต่เมื่อคืนนี่แสดหากะจักเว้ากันแนวใด <laughs> มากินข้าวเช้าก่อนแล้วจะออกไปสอนท่านผู้ชมฮอดตอนนี้9 โมง ฮอดบ้านน้องใจออกมาแต่8 โมง เป็นได นั่งรถเมามีไผเมารถบ่ บ่เมาเนาะ น้องคันเนี่ยมันเมารถบ่ ตอนแรกคิดว่าสิบ่ได้ไปนำได้นี่เลยไปเอาหลาน น้องมอมไปนำเอาอยู่แตะบ้านหนึ่งอีก
น้ำมองมันน้องควรใส่เป็นซองใช่ไหม
ได้ยังกินตอนเช้าสาวผู้ไทยเพิ่นซื้อให้กิน
ไอ้งานเจาะ
ปั้นทองปั้นทอง
เออเบะตะวันละ แปะเลยตะการแล้วมึง
สินุ่งสุดนี่บ่อันไปสอนนะ <laughs> มันสิบ่หนักบ่ลงน้ำจะได้จมน้ำเลย อารมณ์บ่ค่อยดีเนาะช่วงนี้เนาะ
ก็มันมา
อาหารเช้าเฮา
เป็นนะฮะ
กินแล้วเฮาจะเดินทางต่ออ้ายก็กินข้าวได้เดียวนึงดอก
ไม่จะหุ่งเหรอเดี๋ยว มันเข้าไปเดี๋ยวนะ
บ้านต่อเหือนี่
เออก็ได้มีแต่สอบ
พร้อมหน้าพร้อมตากันกินข้าวแล้วสมปั่นเช้าก่อน
กิน50,000ได้นี่นะมาสู้น้องกินนี่นะ
แซ่บบ่น้องมอม
แซ่บ
ปั่นทองไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปหากินหน้า มีผักก็เก็บผักมีหญ้าเก็บหญ้าแล้วหยิบไปหากินเลย
เก็บหมดทุกอย่าง
นำหน้ามื้อนี้เจ้าถิ่นน้องใจแล้วมื้อนี้ยังบ่ได้ยกมือสบายดี FC เลยนี่เลย
เนี่ย
ยกมือสบายดี FC งามแน่
สบายดี มือก็เป็นแผล
สบายดี
มือก็เบิ่งมันตั้งแต่มื้อนั้นนะบ่นี่นะแห้งแล้วดิ
แห้งแล้วดีแล้วดีแล้ว ช่วงนี้เวียกหลายบ่ช่วงนี้มื้อใดไปดองนะ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ไปเป็นเดือนเลยดองนะ ไปกระดักกระโดด จังมือไปดองนะ
ไปดองทางใดละบ้านใดล่ะ
บ่
บ้านไม่เท่าบ่
ไปดองหรือไปเป็นเจ้าสาวกระดักกระโดดเด้อ
<laughs> เอาอีกแล้ว
จนเราไปเดือนหนึ่งไปดอง
ไปนะจะเลยใจหายอายแล้วไปกันไปเข้าห้องน้ำกัน
ไปดองบ้านใดล่ะ
บันกะแรก
มันก็เลยบ้านตรงอันเอ้ยอายไปน้ำนะบ่
บ้านตะแลก
อืม
บ้านตะแลกเขาไปเมื่อนั้นนะ บ่
น้ำแห้งแล้วบ่เนาะ
โอ้อายไปกันก่อนซะ อายสิไปถ่ายอยู่หั่นเลย ดองพี่น้องอีก ไปนอนอยู่หั่นเลย มือ
นอนเลย
ได้ไปละบอก อายไปตำลัง
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์มือได้เขาโลมเลยซะ
วันอาทิตย์เขารู้
โลมวันอาทิตย์ มือวันจันทร์น่ะดองเนาะ ไปมือวันจันทร์เลยมือเขาเฮ็ดฮีต มือเขานะเขางานตู้งานหยังเขาผูกแขนวันจันทร์ท่านบ่ น้ำคือสิแห้งแล้ว แซ่บบ่น้องคัน
แซ่บ
กิน เอาอิ่มคักเลยบ่หรือว่าเอาพอดีอยู่ท้องก่อน
เอาอิ่มเลย
<laughs> จังได๋ตอนเพลบ่อยากเข้าอีกเด้อหั่นใด
ไม่ได้หนังไม่ได้
เอาสวิงไผสวิงลาวมาเรียบร้อยเนาะ
ลงหลังนะคะ
ลงมาฮอดห้วยแล้วตอนนี้ออกแต่เฮือนแล้วเนาะ ฮึบฮึบโอ้สั่นอะไร โอ้ธรรมชาติธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านเฮา คนสองสาวผู้ไทยก็ถ่ายเด้อ
ปกติตั้งแต่ถ้าเอ้ยไข่ในน้ำเป็นลาย
ว้า
น้ำบ่อนนี่มัน
เขายังทันได้ปล่อยเขื่อน ข้างหน้าทางเทิงพูนมีเขื่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อ เขื่อน
แล้ว
เอาเบิ่งกันไป
โอ้ธรรมศาสตร์น้ำเย็นคักเลย อะไรก็
เอาเข้าปะแถวบันไดบนนึงทงนะ แม่น นี่ถามเจ้าภาพเพิ่นปะบันไดได้
ลาดกินอะไร
มันลื่นเด้อลื่นเด้อ ทำเสีย เอาเลยเจ้า เชิญปะ
ไปลงลุมบุกลุมพุ่น
ขอโทษคือ
สู้ๆเด้อผู้ใดสิหมาน โอ้โหเกือบน้องขันคือบ่ถอดไว้ขัน
เนาะ
ฮะ
เป็นลืมเลย
เออชินกว่าเนาะ
นี่ไปอาบน้ำเลย
โอนเด้
สบู่ก็ไปถือมาทริปนี้ม่วนๆเลยทริปนี้ท่านผู้ชม โอ้เจ็บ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 ตีนย่างเหยียบหิน พระเจ้าไว้เลย มักออกมาเฮ็ดคลิปแบบนี้เนี่ยมันมีความสุขท่านผู้ชม ลุยเลยวะ
ตายเยอะเลย
เสือกะที่แก้อยู่พุ่นก็บ่เนาะเสือกัน
ลืม มันบ่สิโดดมา
เขาจะได้ถอดเสื้อแล้วเนาะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ็ดได้ได
ตุกปลาปลาเลยนะ โอ้ตัวนี้
น้ำแห้งเนาะ คักและน้ำซ้ำนี่
ตัวกัน
เบิ่ง
ตัวบ้านเลยนะ
ไม่น่าเสียเบิ่ง
บ่ยอมใส่เสื้อแขนยาวเลย สู้ๆ โอ้ น้องงอมไม่ส่งขาดคาย
ข้าวเบิ่งเลยกัน บ่มีปลา
มีแต่ปลากีน เอาค่อยๆไปค่อยๆไป เฮ็ดได้เท่านั้น ถอดบ่หรือนุ่ง
มึงเอา
มาถอดกัน
เลยด้วยเลย
หามองไว้มาพี่
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวบ่มีเสื้อนุ่งเมื่อนะ ไว้แถวนี้บ่ได้บ่เนาะอย่ามันเหี่ยบ่
ได้หอยได้จักบาทละ
หัวหันไป
ได้บ่
บ่แล้วยับขึ้นเทิงอีก อ้าวน้องใจน้องใจ
โอ้น้องหมอมห้ามไปฝั่งนั้นเลย
ได้บ่ได้บ่
โอ้กัน
ปึ๊บ โอ้ย ยังทันได้ฮอดไสซ้ำ
อย่าพุ่งมามา
เอาไปไปไป
ไปนี่ก็ได้มา
รอ เอายังอาจับเสือได้ไปใส่นี่ใส่ดื้อ
ไหนหอยไปแล้ว
พ่อจะเอาเว้ย
เอาหมดเลย ว่าแต่อาหารการกิน
เอาหมาเนาะ แซวๆป้าโมนนี่
นี่
ได้แล้วบ่ โว้ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว
นี่
โอ้ใหญ่จะดีเนาะ โอ้ เอาลงไปนี่มันมื่น มันมื่นท่านผู้ชม อุปกรณ์นี่ บ่ได้เซฟซ้ำ หมายถึงว่า พวกโทรศัพท์พวกแบตเตอรี่
ก็
ต้องง่ายหินแบบนี้ได้เนาะ ปลามันอยู่ในพื้นหินนี่บ่น้องมอม
เรียกอะ
ปลามันอยู่ในพื้นหินนี่เนาะ
แม่น
เคยไปสอนน้ำใหญ่แบบนี้อยู่บ่
โอ้ย
เคยเนาะ
แม่น
นี่ได้แล้วน้องมาได้แล้ว
ได้แล้ว
ไปเร็วไปปู ป่า ไปดูมาไม่เลยนี่
ง่ายอันนี้รอได้ท่านผู้ชมจังได้ มือเราต้องง่ายหิน ฟัดหิน บัดเห็นบัดบ่อแล้วเนาะ มันได้คู่บาทมันก็ห้อย
ไปป่า
ได้บ่
ได้เลย ตัวเอง
โอ้
นี่เรา
ปลาเคินปลายังนี่
No.
บ่ฮู้ภาษาบ้านเจ้าเด้
ชาริล
เสียริน
โดย
ปลาพันเนาะ เคินปลาพัน โอ้น้ำไหลคักกันเลย ธรรมชาติ
ยังหนังได้ฮอน
ใช่ โอ้เจ็บตีนมาเลย
ทุกคนเสิร์ฟไม่ได้ฮอนเลยฮอนเลยยังหนังเลย
ล้างหน้าล้างตาได้เลยแล้ว
ล้างแล้วค่อย
น้องใจได้จากโตละ
หมันเลยน้องเขากะ
คือสีอันนั้นวะ บ่ฟิตบ่
โอ้ยกูคือปากกูแตกเลย
เป็นไงก็เมื่อย บ่
อืม
น้องเพิ่นบ่เต็มร้อยปานใด เวียกเราหลายช่วงนี้
เสีย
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 ฮะ
ปูนแม่นเสียปูนแล้วแม่น
เสียแล้วเสียแล้ว ใช่ โอ้ยอายก็
น้องมอมตื่นเต้นแล้วน้องมอมเคยเห็นด่า
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ปลายังวะ
ตาย
ย่อพื้นมันล่ะ โอ้สองโตพอได้ปลายังสามโต
มีปลาสองโตมีกุ้ง
มีกุ้งพอเนาะ โอ้ปลาห่วย ห้อยระวังมันตกนะ <laughs> โอ้มาน้องมอมมาเนาะ มาน้องมอม น้องใจนี่ บ่ฟิตปานใดมื้อนี้ เอาเป็นผู้พานำพาใช่มื้อนี้ เป็นน้องทวน
มันป่าบนนั่นนะ
เอาเลย ไม่ได้คุณนี่
เฮามานั่งเฝ้าเฮา
ระวังมันขาดเดี๋ยวตกน้ำเลย
บ่ได้เฮาถือตลอด เนาะ
โอ้ยน้องสาวข่อย
เฮามานั่งเฝ้า
มาไงแคมๆนี้
หาหมู่มาเด้บ่จอย
อัน นี้รอบบ่ายจังฟิตเธอเบิ่งเด้อ
ปิดอีหยัง ทางกายหันอายว่าเพราะว่าน้องคนไป
ช่วงนี้ทางไห้
ทางไฮก้นมัน
กลมัน
บ่ได้อยู่เฮือน ช่วงนี้อยู่เฮือนกะ นัดเอา
วันอาทิตย์นี่ก็ไป
ไปดอง
งานแต่งอีกไปช่วยงานแต่งอีก ไปเรื่อยหาไปเรื่อย
นี่ได้แล้ว
ฮะ ตัวกุ้งตัวกุ้งตัวกุ้งเอ้า
มาเอ้ยลองมึงดู
กุ้งไวเลย
อ่ะนี่
มาค่อยให้สอนวันดี
แล้วว่ายังก็
กดก่อนแล้วเอ้ยนั้นสับไทยสิลองเบิ่งนะ
น้องมอมได้ปลาตัวใหญ่ท่านผู้ชม
นี่
เขาขามันก่อนมอม
เป็ดมาเตะมาเตะ
ได้เลยเบิ่งเอ้ยพร
บอกกระเตะให้มา แรกแต่บอก
ปลานี่ปลามันมื่นเกินปลารส
ปลารส นี่เขาได้ทั้งสองโต
ได้ แน่แน่แน่
มาใส่ดื้อดื้อมาใส่
โอ้ยน้องมอม สาวไทยซ้อนที่นี่ ไม่ได้ว้าวของน้องมอมบ่ใจว่าว้าวของน้องมอมสาวไทยซ้อนสิดี ไปไหม
โอ้น้องมอมหากินเก่งเด้อ มาได้เพิ่นมื้อนี้ได้
เอ้ยสิหา
<laughs>
ไปหาเจ้ามา
ก็ได้ว่ามาตราตา
ลงไปลงโอ้กะกี้เออได้
มันคือตัวหยังมันคือตัวหยัง
กินนะแช่ตัวเลยค่ะ
ตะขาบน้ำบ่เนาะเอิ้นตะขาบน้ำกันเมืองไทยเจ้ามันบ่ได้ครบบ่
แม่
คอยไป
ยิกให้มันตายก่อนจับเบิ่ง
มาแล้ว
จับได้เนาะ เฮ้ย เฮ้ยตาย่านเลย มันปักมือเขานี่ จะคือตะขาบน้ำเนาะ อันนี้
ได้กุ้ง
กุ้ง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  <laughs> น้องขันได้บอกไงเด้อได้นะ
นี่อันคันจะเลย
เอาไปใส่ของตัวนั้นนะ
ใจแล้ว ได้แล้วได้แล้วนี่พระเจ้าเนาะ
<laughs>
สาวเขาได้แล้วนี่เริ่มแล้วน้องเขาก็เริ่มแล้วนี่
โอ้ เริ่มแล้วบ่
นี่น้องสาวเขากัน
น้องทวนสู้ๆ
อันนี้สองเจ้าเรื่องกับตัวนี้ตัวนี้ก็สองเจ้าตัวนี้ค่ะ
ปนกันเมดปนกันเมด
พร้อมนะ ได้
เบิ่งคนหา
เลาะไปเลย โอ้ใครหิ
ไข่หินก็มีบ่
เอาเพื่อใส่ไข่หินนะ
เจ้ายังงัดไปนี่แล้วท่านผู้ชม ได้แล้วบ่
น้องมอมมา
ได้กุ้งอีกแล้ว
ตัวนี้แหละ โอ้ตัวกุ้งใหญ่นี่โอ้ นี่ท่านผู้ชม โอ้ กุ้งมังกรกุ้งมังกรห้วย
พุ่งมาก่อน
เอาไปใส่ บักใหญ่เนาะ มาได้น้องมอมมันนี่มาน ท่านั้นเข้าน้ำเลย ฮ้อนมาน้องคัน
ฮอน
<laughs> เอายังท่านั้นนะ เอา น้องสาวเฮาเป็นไงวะ
บ่ไหว ถอยไป
ฮ้อน นุ่งเสื้อนั่นอ้ายบอกอย่านุ่งหนาหลาย ซ้ำย่ำหนาว บัดนี้นัก เขาลงน้ำเขาบ่ให้นุ่งเครื่องแบบนี้มันหนัก
มันนักแต่มันแดด
แดดนุ่งเสื้อบางๆเอาแบบนี้เสื้อกันแดดเอาน้อง อ้ายบอกอยู่เตรียมตัวดีๆ นอนจักโมงเมื่อคืนนี่
9 โมง
เอ๊ะได้กุ้งอีกแล้ว
ได้แล้ว
ได้กุ้ง
นอน9 โมง
ว้าวมาน่ะเลย
บ่ได้
<laughs> บ่ได้ก็ตามลุยไป
ว่าเออที่เขา
ไปทางไหนน้องใจ ไปทางไหนบัดนี้
เลาะ
เกี่ยวพุ่นเนาะ
เอาเลยที่นี่เราเอาปลา นัดจับปั๊บปั๊บปั๊บ เอ้ยไม่เห็นซ้ำ
พุ่นยังหาอยู่
ถ้าเกิดปลาใจ
ให้ได้เครื่องของเฮาถือไปหมดบ่ ถือขึ้นเลยบ่ เหยียบหิน โอ้ยบ่ได้ใส่เกิบเหยียบหินเจ็บเลย เมื่อยหิวข้าวบ่หรือว่าแนวใด
บ่ได้มือ
หึ
มันกดดัน
กดดันหยัง <laughs> บ่ม่วนบ่พาหมู่มาหาเนี่ย
ม่วนคิดในใจข่อยจะเล่นกับลาวแต่บ่ไหว
โตนี่บ่ฟิตตามร่างกายตามเบิ่งเนาะ ช่วงนี้ เฮ็ดเวียกหนัก ไข้บ่ได้ไข้ติบ่ได้ไข้ หึ ขึ้นหน่อยนึง FC บ่เห็นหน้า บ่ได้ไข้บ่ได้ไข้บ่ได้หยังติมีแต่เมื่อยพาหมู่มาเอาคอยหาคอยหาคอยหาเอา คอยหากินเอา ข้าวก็คือว่ากินแล้วมื้อเช้านี่ก็ กินแล้วน้ำนะ
กินแล้ว
พาหมู่
ป้าเราชื่อจะเย้าแปะ
มือก็ยังบาดอยู่มือก็ ดีแล้วบ่ ดีก็ยังดีบ่ดีคักเนาะ นึกคนลงมาหลายเขาไปหากินแม่นบ่
นะเขาจะมาไล่
โดนลงตลอดร้อยบักหลายๆนะ
เขามาหากินคู่มือเนาะ
ไปไปยังเราจะเปเอาดอก
คนมาแต่บ้านมากอง
ไป เดินทางต่อบัดนี้ขึ้นไปเทิงพุ่นแล้วท่านผู้ชม
ไปไป
ไปเอ้ยเปก็ได้นั่นนะไปมอม
ไปไป เออเปเดี๋ยวอันนั้นไอถือเองไหมไอถือเอง
ไปรถมอมนะไปซ่อนรถลูก
นักไป
อ่ะ
มาไป
บ่ไอถือเองเจ้าไปสอนรถนาทีเจ้า
เออมา
เสื้อเขาเนี่ย
เสื้ออยู่มอมมา
อยู่ในนี่หมดอยู่นี่หมดว้าตัวอีฟอยเนี่ย
มามามา
เขาขึ้นเจ้ามองนานมาพี่แล้วบัดนี้ท่านผู้ชม แถวนี้เขาก็มาหากินหมดชาวบ้านเขา วัยรุ่นมาหาไอ้ดำน้ำยิงปลา ตามหลืบถ้ำตาม
เบอร์เด้
ขอนไม้
เบอร์เด้
แม่นแม่น
เป็นป่าได้นะ
ฮะ
เขาดำป่า
อ่า
เขาได้ป่ามันตัวใหญ่ๆ
บอสขอซื้อทุกคน
แม่เด้อ ถ้าหนักอยู่เสียไอ้เนี่ย
ผู้สาวเอิ้นหยอกผู้บ่าวแล้ว
เดี๋ยวขอป่าอยู่นะ
แข่งว่า ได้ป่ามันก็ลายเลยขอป่าเขาช้อนประมาณน่ะ
ก็บ่ให้กูจะโปน ได้
ได้อู้ปลาผู้
ป่าตัวใหญ่
กล้องเขาบ่ถึงดอกกล้อง
คนยิ่งเอาบนเนี่ยมาเจอ
เอาหน้าเอาปืนน่ะเด้ยิงปืนหน้าปืนน่ะเด้
เอาพื้นหน้าแล้วก็เอาน้ำกัน
มันอยู่บ่มันอยู่บ่บ่าวมันอยู่บ่
ได้น่ะอยู่มือคุณนั้นน่ะ
มีแต่ ผู้สาวเอ้ยผู้สาวเอาปลาให้ผู้สาวกินแหน่ เอาปลาให้ผู้สาวแหน่ เอาปลาให้ผู้สาวกินแหน่ มีแต่ผู้สาวทั้งหมดนี่อู้ก็เฮาเป็นผู้บ่าวเฮาให้โลดปลานี่
โอ้ย
ก็เฮาเป็นผู้บ่าวเฮาให้โลดปลานี่เฮาบ่เอาเมื่อเด้ <laughs>
ได้เลยได้ป่าเป็นนะ
โอ้ยเฮาผู้สาวเฮาเอิ้นใส่บัดนี้เฮาให้เมื่อเป็นพูดโลดนี่
เพิ่นสิไปกินบ่
บ่กินก็ตามนะ
ย่อยมีมาเนาะ
เขามายิงปลา เอามุดไปก็เห็นปลาอยู่ในน้ำหมดแล้ว
มุดไปเห็นปลา
เห็นเป็นโต
มีหน้ากากพร้อม
มีหน้ากาก
มีอัน
มีหน้ากากมุดน้ำเด้
มีหน้ากากมุดน้ำแล้วก็เอาอันนั้น ปืน
เออแล้วไปนะผู้บ่าว มิงมิงมิง <laughs>
ตัวนี้
ต่อเลย
เอาอย่างน้องใจ
ต่อ
เบิ่งดูแบมดู
บนละห่มหอย
โอ้ หอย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 
นะ
ผ้าก็มีต่อยก้นมันข้างใน
<laughs> หน่วยบักใหญ่บักใหญ่
อ๋อตัวทางนั้นง่ายหินบักใหญ่ทางนั้น
กลัวได้รับไปน่ะ
หอยอีกแล้ว
เลิกบ่คือเลิกบ่
จักเนาะบนหอยอยู่เนาะ
กระปะเสบียงได้นี่สิมุดงมหอยกันนี่
เราคือจักได้บนหอยอยู่เลย เมื่อนั้นทำมาบนนี้โลกลิจะไทยลงมาน้องนะ ดูกันนะกะ กะลอ หากะลอ น้ำมอมนี่หาแต่ป่าใหญ่เด้อ
หาปลาคอบ่
มาพี่นี่ เอออยู่นี่
นุ่งเครื่องไปซ่อนนี่บ่ได้ห่วงอันผิวพรรณเลยนะท่านผู้ชมนะบ่ห่วงความงามเลย ส่งก็นุ่งส่งขัดเข่า
เอาความงามมาทีหลังมากินกัน วันนี้มาหากิน
น้องเฮานี่ จนหนัก <laughs> นุ่งเครื่อง
งมหอยได้นี่นางงมหอย
หนังงมหอย เด้อ
โอ้พักเขากินแก่มันนะ พักนี่เลยเอามือมันนะ
ผักหยัง กินมาเด้อยำได้บ่ ส้มบ่
อบ ต้ม
ต้ม โอ้ผักอันนั้นคือผักหวานน่ะนะ
หวาน
ผักหวานห่วย เออเราก็ไปกัดกินดิบเนาะ เห็นติงติงแดงแดงอยู่
เสียทนายอยู่
ปลาพัน ปลาพันปลาพัน น้ำคือค่อยแบบนี้แล้วได้ปลา
ต้นน้ำกับไปซ่อนกับได้เนาะ
โอ้สอนกลางคืนแห้งได้นี่นะ แม่นแม่น
เขานั้นมันมา ค่ำนะ มันฮ้อนก็ค่ำได้มา
คันอยากหากินมื้อหน้าอ้ายพามาหากินอีก มื้อนี้อยากสวยโพดมื้อนี้ หรือว่าพอดีบ่ พอดีเนาะ สวยเช้าหลายก็ อากาศเย็น แต่ว่ามื้อนี้เขาบ่ได้ปล่อยเขื่อน ถือว่าโอเคแล้วเขาปล่อยเขื่อนมันจะบ่ น้ำมันจะหลายกว่าเก่าอีก
เออผลเขาลิ้นน้ำกับ
ให้เจ้าบ่ทางขาวๆนะ ป๊าโต ให้ใหม่น้องใจปีนี้ พูนท่านผู้ชมขาวๆพูน ถึงหัวน้องใจนะแม่นละ แต่ว่าใกล้ใกล้กว่าหันอีกเนาะ เห็น ใกล้กว่าปีกายเห็น
นี่
นั่นน่ะปีกายนี่อยู่พุ่นเนาะ ฮ้อนแล้ว อยากเข้าแล้ววะหิวข้าวแล้วบ่
กินอยู่น้ำตก
ไปกินที่น้ำตกแล้วบ่ โอเคงามบ่อยู่หั่น มีห่มบ่ เฮาหาห่มหาหยังเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ข้างใน เที่ยงแล้วก็ พากันกินข้าวกินน้ำได้เลย
ก็ค่อยสิตากแล้ว
เอาทีมงานของเฮา
ใช่ไหมหรือทุกไหนหรือไหนไหน
ไป ซ่อนทางนี้ได้บ่ ยังซ่อนต่ออยู่ได้คือว่าเพิ่นสิเซาล่ะ สิ
โอ้ยกูไป
แถวนี้แห่งกระเต็กวิวงาม
ไอเออไอ
สิเอาดึกมองนี่อีกบาทหนึ่งโอ้น้ำแห้งคักขนาดท่านผู้ชม บรรยากาศสุดยอด
เอามาพี่เลย
เป็นแม่เลย
ง่ายมองใหม่เนาะ เฮาง่ายมองใหม่ท่านผู้ชม บ่หันบ่งามปานใด น้องใจว่าบ่คัก
มันไกล
มาพี่
มันไกลเหรอ
มาพี่ก่อน โอ้
ว้ายคักเลย
โอเคโอเค เดี๋ยวเตรียมก่อฟืนก่อไฟ
มาหมดแล้วบอก
เอามุงนี้เนาะ
เอานี่นะ
ได้มาแล้วน้องๆกัน